One, two, three, come on!
สวัสดีจ้า สบายดีทุกทุกคน มื้อนี้สาวหวึ่งสิพามาทุกคนมาเบิ่งผัดกะเพรากบ <laughs> มื้อนี้ใช้เตาถ่านจ้า เพราะว่าแก๊สสาวหวึ่งเบิดเนาะ สาวหวึ่งก็บ่เคยผัดดอกจ้า ก็เป็นครั้งแรกเลยอะ ปกติเอากบมาก็เฮ็ดแต่อย่างอื่นกินเนาะ สาวหวึ่งใส่น้ำมันไปก่อน สิผัดให้มันแห้งๆจ้า มื้อนี้ใส่พริกแห้งตำกับกระเทียมเนาะ อยากกินแบบว่าผัดกะเพรากบแห้งๆนะ ตอนนี้กลิ่นฉุนมากๆเลย กลิ่นพริก อันนี้สาวหวึ่งก็ใส่กบลงไป สาวหวึ่งใส่กบสองตัวจ้ะ เอาหัวเอาหนังออกเบิดแล้วสับๆนะจ๊ะ สาวหวึ่งสิใส่เห็ดฟางลงไปนำ แต่ว่ามีเห็ดฟางอยู่พอดีจ้ะ ผัดกะเพรากบใส่เห็ดฟาง อันนี้ใส่ผงชูรสลงไปจ้ะ น้ำตาลลงไปจักหน่อย คนๆตลอดเลยเพราะว่าสิผัดให้มันแห้งๆ สาวหวึ่งสิบ่เติมน้ำหยังเลยจ้ะ อันนี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซอสหอยจักหน่อยจ้า ซอสฝาเขียว ตอนนี้หอมหอม ผัดไปเลยให้มันแห้งๆ โอเค ตอนนี้สาวหวึ่งก็สิใส่ใบกะเพราลงไปจ้ะ ใส่ใบกะเพราหลายๆเลยเนาะ ให้มันหอมๆจ้ะ แบบว่าผัดกะเพราแบบว่าข้างบ้านต้องจามกันเลยอะ <laughs> กลิ่นมันฉุน พริกกระเทียมเนาะจ้ะ สีสันหอมๆจ้ะ เผ็ดๆมื้อนี้ ใบมะกรูดกับใบกะเพราเนาะจ้ะ สาวหวึ่งใส่ไปเมื่อกี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆจ้ะ ใส่จานเลย โอเค ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมสาวหวึ่ง ผิดพลาดแบบใดก็ขอโทษขออภัยนำจ้า ไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหวึ่งแหน่เด้อจ้า ทุกๆคน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย